สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมานำเสนอการปลูกผักสวนครัวตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ทรงปรับปรุงพระราชทาน เป็นที่มาของนิยามสามห่วงสองเงื่อนไข ที่คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นำมาใช้รณรงค์เผยแพร่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในช่องทางสื่อต่างๆ
การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นั้น ขั้นแรกต้องยึดหลักพึ่งตนเอง คือพยายามพึ่งตนเองให้ได้ก่อน ในแต่ละครอบครัวมีการบริหารจัดการอย่างพอดี ประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย สมาชิกในครอบครัวแต่ละคนต้องรู้จักตนเอง
ความพอประมาณ รู้จักคุณประโยชน์ของผัก ที่คุณค่าทางโภชนาการผักเพื่อสุขภาพ รู้จักปลูกผักรับประทานในการประหยัดลดค่าใช้จ่าย
ความมีเหตุผล เป็นคนมีเหตุผลในความคิด สามารถเลือกพันธุ์ผักในการเพาะปลูก เตรียมสถานที่ปลูก และเลือกผักเพื่อนำมาประกอบอาหาร รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทย รู้คุณค่าของพืชผักไทย
การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีภูมิคุ้มกัน รู้ในคุณค่าของพืชผักไทย มีความเข้าใจในเรื่องผักไทย รู้ว่าการใช้ประโยชน์ของพืชผักคือวิถีชีวิตแบบไทย
เงื่อนไขคุณธรรม ความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อสังคม การตรงต่อเวลา การเสียสละ การแบ่งปัน การช่วยเหลือผู้อื่น ความขยันหมั่นเพียร ความอดทน ความซื่อสัตย์ ความประหยัด รู้จักประยุกต์ของเหลือใช้จากครัวเรือนและจากธรรมชาติให้เกิดประโยชน์
เงื่อนไขความรู้ คุณสมบัติของดิน น้ำ แร่ธาตุ อุณหภูมิในห้องที่จะปลูก วิธีการปลูก การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว การแปรรูป การจัดผลผลิต การเชื่อมโยงสู่สี่มิติ
สังคม ครอบครัวอบอุ่น คนในครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกัน วัยรุ่นไม่เอาเวลาว่างไปก่อความเดือดร้อนแก่ตนเองและสังคม
เศรษฐกิจ มีผักสดไว้กินเอง ประหยัดรายจ่าย ไม่ต้องเสียค่ารักษาจากการป่วยเพราะได้รับสารพิษผัก ทำให้เศรษฐกิจในครอบครัวดีขึ้น
วัฒนธรรม การแบ่งปันกันในสังคม จากผักที่มีไว้กินไว้ใช้ในครัวเรือน สู่ญาติมิตรสู่เพื่อนบ้าน เกิดความสามัคคีกลมเกลียวกัน สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมไม่ถูกทำลายจากการใช้สารเคมีหรือสารพิษ ของเหลือใช้จากครัวเรือนถูกนำกลับมาใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพ